มิกค์ทองระย้าอวยพรหวานในวันเกิดเปรี้ยวทัศนียา เรียกได้ว่ามีโมเมนต์ชวนจิ้นออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆเลยแหละค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าและนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาการสมนุชเพราะมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดจนหลายคนจับตาเลยว่าเอ๊ะจะเป็นมากกว่าคู่จิ้นแล้วหรือเปล่าล่าสุดก็มีโมเมนต์ชวนเอ๊ะออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้งหลังมิกออกมาเผยภาพคู่พร้อมคำอวยพรสุดหวานอย่าง Happy Birthday น้องเปรี้ยวนะครับ @เปรี้ยว WNP มีความสุขมากๆอย่านอนดึกกินขนมน้อยๆง่วงห้ามขับรถด้วยนะเฮงๆรวยๆปังๆนะครับซึ่งเปรี้ยวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าบอกให้กินน้อยแต่สปอยไม่หยุดงงนะขอบคุณนะคะ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าอวยพรวันเกิดยังไงให้เหมือนเปิดตัวโอ้โหหวานอะไรเบอร์นี้อ่ะสุขสันต์วันเกิดน้องเปรี้ยวด้วยนะจ๊ะมีความสุขมากๆนะฮ่าฮ่าฮ่าภาพเบอร์เกิน HBD จ้าคนสวยปอลอภาพนี้คือเบอร์ว่ารักแถบหรือเปล่านะอาฮิวงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่าอวยพรยังไงให้เหมือนเปิดตัวแหมแหมแหมสงสัยจะต้องไปอัปเดตแล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้อยู่ในสถานะอะไรเพราะต่างก็เป็นโสดด้วยกันทั้งคู่ถ้าจะมาศึกษาดูใจกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเอาเป็นว่ายังไงก็รอฟังจากปากของทั้งคู่แล้วกันเนอะ